สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์รอบกลุ่ม สาม รายการ Championship League สองพันยี่สิบสาม ณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ กลุ่ม สาม แข่ง สามถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้ระบบ ห้า เฟรม แบบพบกันหมด โดยมีตัวยืนที่รออยู่คือ มาร์คเซลบี้ ไคเลนวินสัน ริกกี้วอลเดน และสมทบจากกลุ่ม สอง แมทธิวเซล โรเบิร์ตมิลกิน จอร์แดนบาว เจมี่โจน โดยคัดเอาแชมป์กลุ่มเข้าไปรอเล่นรอบกลุ่มแชมป์ ส่วนอีกสี่อันดับเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกในรอบถัดไป ผลการแข่งขัน โต๊ะหนึ่ง เวลา หกโมงเย็นเริ่มจาก แมทธิวเซล เอาชนะ มาร์คเซลบี้ สามต่อสอง เฟรม มาร์คเซลบี้ เอาชนะ จอร์แดนบาว สามต่อหนึ่ง เฟรม ริกกี้วอร์เดน เอาชนะ แมทธิวเซล สามต่อหนึ่ง เฟรม โต๊ะสอง เวลา หกโมงเย็น เริ่มจาก ริกกี้วอร์เดน เอาชนะ เจมี่โจน สามต่อหนึ่ง เฟรม ไคเลนวินสัน เอาชนะ โรเบิร์ตมิลกิน สามต่อหนึ่ง เฟรม โรเบิร์ตมิลกิน เอาชนะ จอร์แดนบาว สามต่อหนึ่ง เฟรม โต๊ะหนึ่ง เวลา สี่ทุ่มครึ่ง เริ่มจาก มาร์คเซลบี้ เอาชนะ ริกกี้วอร์เดน สามต่อหนึ่ง เฟรม ริกกี้วอร์เดน เอาชนะ จอร์แดนบาว สามต่อสอง เฟรม จอร์แดนบาว เอาชนะ ไคเลนวินสัน สามต่อสอง เฟรม โต๊ะสอง เวลา สี่ทุ่มครึ่ง เริ่มจาก ไคเลนวินสัน เอาชนะ เจมี่โจน สามต่อหนึ่ง เฟรม แมทธิวเซล เอาชนะ เจมี่โจน สามต่อสอง เฟรม มาร์คเซลบี้ เอาชนะ โรเบิร์ตมิลกิน สามต่อสอง เฟรม จากผลแข่งขันข้างต้น ทำให้อันดับในตารางคือ อันดับหนึ่ง มาร์คเซลบี้ สาม คะแนน อันดับสอง ริกกี้วอร์เดน สาม คะแนน อันดับสาม ไคเลนวินสัน สอง คะแนน อันดับสี่ แมทธิวเซล สอง คะแนน อันดับห้า จอร์แดนบาว หนึ่ง คะแนน อันดับหก โรเบิร์ตมิลกิน หนึ่ง คะแนน อันดับเจ็ด เจมี่โจน ศูนย์ คะแนน เหลือการแข่งขันอีกคนละ สองถึงสาม นัด จากอันดับข้างต้น เจมี่โจน มีโอกาสตกรอบสูง เพราะเหลืออีก สาม นัดที่ต้องเจอกับ จอร์แดนบาว โรเบิร์ตมิลกิน และปิดท้ายกับ มาร์คเซลบี้ โดยอันดับ หนึ่งถึงสี่ และ ห้า จะได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบกลุ่ม สี่ ส่วนแชมป์กลุ่มจะเข้าไปรอเล่นในรอบกลุ่มแชมป์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ